ยอมิวเฟ อย่าให้เป็นแบบนั้นนะ
รอเรือ มั่วแหละ
มึงมั่วแล้วก่อน
มั่วแล้ว เขียนเหมือนแม่เนี่ย <laughs> อันนี้มันเป็นสระโอนั่นน่ะ
สระโอเหรอ สระ
เขียนรอเรือไหมลูก
ทำไมก่อนถึงทำสระโอเป็น
อ่ะ เขียนใหม่ เขียนใหม่ มังกรอ่ะ เขียนใหม่
นี่คือสระโอ
เอ้า ตีนนะ
อันนี้ชื่อแม่ ชื่อเล่น แม่
มั่วเลย
แม่ก่อน แม่ก่อน ชื่อเล่นแม่ เด็กชายมาโน ชื่อเล่นแม่เนี่ย สระโอ
เขียนใหม่ มอม้า
ได้อยู่ ได้อยู่ ได้อยู่
ไม้หันอากาศ
ถ้าเป็นนี้ได้อยู่ นะนี่ครับ อยู่ ขอให้ครับ
กอไก่
ขอไข่
ขอดู
รอเรือ
เฮ้ย
รูปขำ
ใครตด
ใครจะมาตด ครับ นั่นแหละ เออ เก่งมาก เรียบร้อย
นี่คือชื่อมังกร
เขียนใหม่ เขียนมังกรนะลูก
ชื่อมังกร
ไม่เปลี่ยนชื่อ